นี่ครับไมค์ ไมค์อัดเสียงนะครับ ไมค์อัดเสียงไมค์บันทึกหน้าจอนะฮะ ไมค์ไลฟ์สดนะครับ สั่งซื้อใน Shopee นะครับ แต่เป็นร้านต่างประเทศครับเนี่ย เป็นร้านจาก ประเทศจีนนะครับ ก็สั่งตั้งแต่วันที่สิบห้า สั่งตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ สิบห้ามกราคมนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะฮะนี่ครับ ก็ใช้เวลาแปดวันฮะแปดวันสั่งตอนเที่ยงวันที่สิบห้ามาถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบสองนาที เจ็ดวันแปดวันนะครับ ก็ไม่นานนะครับเนี่ย สำหรับท่านที่สนใจ ไมค์ไลฟ์สดนะครับสั่งซื้อ ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนี่ยผมจะมารีวิว ลองดูว่าไมค์เขาจะคุณภาพขนาดไหนนะครับเนี่ย พูดถึงมันก็ดูดูดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ จะแกะให้ดู ของเพิ่งจะมาสดๆร้อนๆเลยยาวด้วย สายยาวด้วยครับเนี่ย เนี่ย ก็มีที่เนี่ย ที่หนีบปกเสื้อ เวลาเราจะบันทึกเสียง ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับง่ายมากครับ นี่ แจ็คก็ สามจุดห้า มิลนะครับใช้ได้ทั่วไป นะครับ สั่งซื้อได้นะครับใครสนใจก็สั่งซื้อ ใต้คลิป วิดีโอเลยครับ เนี่ยไมค์ไลฟ์สดไมค์ อัดเสียงไมค์บันทึกเสียงนะครับ ก็สั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ ใช้เวลา แปดวันห้ามในต่างประเทศ ก็ไม่ถือว่าช้านะครับถือว่าเร็วนะครับเนี่ย แปดวันก็ปรับเวลาปกติอยู่แล้ว สั่งซื้อจากต่างประเทศนี่ แต่ถ้า บางบางบางร้านจะจะนานเป็นเป็นเดือนก็มี แต่ร้านนี้เร็วเร็วครับเนี่ย ร้านนี้เร็ว ร้านใน Shopee ครับ ไมค์ไลฟ์สดอัดเสียง สัมภาษณ์ ไมค์โทรศัพท์ ใช้กับมือถือได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลง ไมโครโฟน for smartphone นะครับ ไม่แพงนะครับ สั่งจากต่างประเทศไม่แพงก็สั่งมาขายในเมืองไทยก็ประมาณ เก้าสิบบาท ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้สนใจก็ใต้คลิปเลยครับ ใต้วิดีโอ ยาวครับยาว มันเม็ด กว่าๆนี่ สายยาวมากครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ